จัดต้อมทีมอยู่ก็สองบาทห้าสิบ นะ สองบาทห้าสิบขาดไปหนึ่งคนนะครับวันนี้นะครับ เฮ้ยสวยสวย ก็บ่ตบคิม ทำไมไม่ตบล่ะคิม เอกเพชรฆาตหน้าหยก เฮ้ย เน่งน้อยลอยลีลาเอา คิมมี่ แม่นนะ จันต้อมศิษย์หลวงปู่เข็มวะ <laughs> อันนี้เน่งน้อยร้อยลีลานะ อ้าวคิมมี่นี่ คิมมี่ คิมมี่รับไม่ได้คิมมี่รับไม่ได้ เอกเพชรฆาตหน้าหยกเสิร์ฟโดยออสนะครับออส <laughs> เดี๋ยวตั้งชื่อให้ออสก่อน เดี๋ยวตั้งชื่อให้ออสใหม่ก่อน ตากล้องออสบุมามือนี้ เออสวยสวย ไม่ข้ามลูกนี้ อ่าเพชรฆาตนายกเสิร์ฟ <laughs> ลงลูกนี้ สุดยอดเลย เออ เต็มสตรีมเลยเนาะต้อม <laughs> เพชรฆาตนายกเสิร์ฟลูกนี้ สวยงาม จานต้อมศิษย์หลวงปู่เข็มเอาไหมลูก สิบสามบ่ อ่าคือเร็วแท้
ไม่แต่เมื่อกี้อาจจะขอภาพซ่าด้วย
บ่เห็น ลืมถ่ายเมื่อกี้นี้ <laughs> อ้าวจานต้อมว่าลง <laughs> อ้าวอ้าว อ้าวออกลูกนี้
บ่บ่มีอย่าเถียงเด้อข่อยมีอันกล้องอยู่เด้อ
ใช่ เดี๋ยวรีดู <laughs> ถ่ายอยู่บ่ลืมเบิ่งเมื่อกี้นี่ <laughs> เออ ผลงานของต้อม
เปม
ลงไหมลูก
ไป แม่บ่ข่าวบ่ได้ได้ บ่ได้เล่นได้
วันนี้เราจะมาล้มแชมป์ทีมของเพชรฆาตนายก มีใครจะล้มแชมป์ได้
โยนสิตีนรถ โอ้ย
เออ import จาก โคเรียนี่ เฮ้ย
อยู่ โอ้
โอ้สองบาทห้าสิบมาอยู่พีผู้หนึ่งมูนี่ อาร์มี่
ดังเราแยกวง
ฮะดังเลยแยกวงเธอ เออ
เตะมาเตะมา
เอาทีมเฮาเหรอ <laughs> หกหนึ่งแล้ว ใครทำร้าย ต้อมบ่ คนนี้จันต้อม ศิษย์หลวงปู่เข็ม ป๋าเปรมเสิร์ฟลูกนี้ รับไว้ได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาใหม่เอาใหม่ เฮ้ย อืม
เอาอยู่พี่
เอา
ได้แต่ละลูก
ลง
ยังมันทันแบกอยู่นี่
บับเบิลบีม นี่คิมมี่นะครับเพชรฆาต บอกแล้วว่าเน่งน้อยลอยลีลานะครับลูกนี้ เอาลงไปได้
ข้างหน้าไปไปซ่อมพูดอะไรสักหน่อย ไก่โหดไก่โหดเออ
คิมมี่โยนคิมมี่
ก็สิแพ้คนบ่ยอมได้
<laughs>
แย่แต่เท่าเลยเว้ย ออก
ฟาวได้
ยังงามเห็นเอา โอ้ยเอาไปเอา เขาจะเรียกเขามา
<laughs>
ห่อนแน่ดีมากมากเออ
โอ้โห
ไม่ล็อกมึงตีไม่ได้ตี
<laughs>
เยี่ย
ออก คิมมี่แบร์จะโยน เพชรฆาตเสิร์ฟ
เอาอีกสองลูก ยังไม่ทันแบตอยู่
บอกแล้วสองบาทห้าสิบแยกวง
ไปไหนนะ
นั่นไผ่ในวานนี่ เพชรฆาตนายกเสิร์ฟลูกนี้ครับ ข้ามไปแล้ว ป่าเปรมรับไว้ ตั้งไว้ โอ้ โอ้
แปดเลยนะสี่แปด
<laughs>
ให้เลยละวันสี่แปด
โอ้โห
นับไปเลยเก้าสี่ลูกเดียวโฆษณา
ตะกอข้าวตะกอข้าว
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ต้องขอบคุณจัดต้อมศิษย์หลวงปู่เข็มเด้อ
เอาใหม่ ไม่ได้นับแต้มได้ลูกนี้นะ เก้าสี่เหมือนเดิม
มือสามมาฆ่าเอง เอ้ย
โดนสี่
เออเกม ทีมนี้เป็นแชมป์ตลอดอีกแล้วมาเจอกัน